สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแอนนะคะวันนี้ก็อยู่กับแอนเช่นเดิมนะคะเรามาในโหมดของการกินอาหารนะคะวันนี้แอนก็มีลูกชิ้น ขออนุญาตใช้มือนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเพราะว่าแอนไม่มีไม้จิ้มนะคะ <laughs> วันนี้แอนก็จะพามากินลูกชิ้นหมูแล้วก็ผสมวัวเลยนะคะซึ่งก็มีเอ็นหมูอย่างอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะคะทอดกรอบไม่รู้ว่ายังกรอบอยู่หรือเปล่านะคะ <laughs> ยังกรอบอยู่นะคะเพราะว่า เมื่อกี้ กว่าจะได้ นั่งเข้าที่เข้าทางก็หลายนาทีเลยนะคะ <laughs> มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นลูกชิ้นกับ เฟรนช์ฟรายเริ่มเลยนะคะ แอนก็ไม่ได้เอาน้ำจิ้มลูกชิ้นมาจิ้มเลยนะคะเพราะว่าแอนไม่มีว่าจะทำก็ไม่มีน้ำตาลนะคะน้ำตาลหมด ก็เลยเป็นซอสมะเขือเทศจิ้มแทนก็แล้วกันนะคะ เก่งมากเลยนะคะกินสองอย่างรวมกัน <laughs> ค่ะ ร่วง อร่อยมากเลยนะคะ เป็นแบบว่านานๆทีแอนกินนะคะ นานๆทีแอนกินแล้วเปล่ามันเลยอร่อย <laughs> เพราะปกติ กินแต่พวกส้มตำนะคะ
เคี้ยวโดนกระดูกอ่อนนะคะกระดูกอ่อนของไม่หมูก็วัวนี่นะคะเพราะว่ามันเป็นลูกชิ้นที่เขาทำผสมกันนะคะ กินรวมกันเลยนะคะเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะเพราะว่าแอนไม่มีไมค์นะคะ
ติดนิ้วด้วยนะคะ แจ่มมากเลยนะคะ อร่อยมากๆด้วยนะคะวันนี้